สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ใน adustytrip นะคะ วันนี้มีอัปเดตใหม่ค่ะทุกคน มีรถคันใหม่มาให้เราเลือกด้วยนะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะทุกคน โอ้โห นี่เป็นรถ SUV นะคะ คันใหญ่มากๆ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะประกอบมันได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรถคันใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็อาจจะผ่านกองโจรไปได้แบบง่ายๆหรือเปล่า เพราะว่ามีอะไรกำบังนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็อีกคันหนึ่งค่ะ นี่เลยทุกคน โอ้โห มันยิ่งใหญ่มากเลยนะรถคันนี้ Exotica นะคะ น่าจะเป็นรถคล้ายๆกับ SUV เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันเล็กกว่าค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยนะ 1,699 Robux ค่ะ ในขณะที่ SUV คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 799 เท่านั้น มีให้เลือก 2 คันแบบนี้เราจะเลือกคันไหนดีคะเนี่ย แต่ว่าคัน Exotic Car เนี่ย 10,000 มีจำนวนแค่ 10,000 คันเท่านั้นนะคะทุกคน ว้าว น่าสนใจ น่าสนใจ มีคนซื้อไปแล้วตั้ง 4,000 กว่าคนนะ ตื่นเต้นมากอะ่ะ เราว่าเราจะซื้อ Exotica ดีไหมคะ ซื้อกันเลยค่ะ แต่ไม่ค่อยถูกใจสีมันเท่าไหร่นะ เย้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เอาล่ะทุกคนมากันเลยนะ ไปกันเลย ออกไปดูรถของเรากันเลยดีกว่านะคะ เอาล่ะ อยู่ไหนเอ่ย เราว่าเราซื้อมาแล้วนะทุกคน อันนี้มีรถลากด้วยค่ะ เฮ้ย เราไม่เคยเห็นนะอันนี้ สุดยอด ไหนไปดูรถกันดีกว่านะคะ โอ้ยนั่นไง จอดอยู่ตรงนั้นแล้ว นี่เลยนะคะ Exotica วันนี้เกมดูแหลกนิดนึงเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครเวียนหัว เอาล่ะ นี่เลยนะคะ โอ้โห ดูดีอะทุกคน มี4ที่นั่งนะคะ อุ้ยแล้วมีจอด้วย สุดยอดอะไฮโซมาก เอาล่ะ รถคันใหญ่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประกอบนานนิดนึงนะคะ เราก็ไม่ค่อยถนัดด้วยสิ เอาล่ะ ใส่ล้อก่อนแล้วกันนะคะ กองโจรก็กองโจรเถอะ ไม่มีทางสู้เราได้แน่นอนนะคะ เอาล่ะ โอ้โห ล้อเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้อะไรเนี่ย เครื่อง น่าจะอยู่หน้ารถนะคะ รถมันสูงเหรอ <laughs> เราดูตัวเตี้ยเลยอะ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้ก็เป็น cooler นะคะ เป็นหม้อน้ำ อันนั้นเมื่อกี้น้ำมันเครื่อง หม้อน้ำก็น่าจะอยู่แถวนี้ปะ โอเค เรียบร้อย เหลือแค่ประตูนะ อันนี้ประตูหน้าประตูหลังประตูข้างคะเนี่ย โอเค ประตูหน้านะ โอ้โห เท่มากทุกคน ดูดีอะ มันมีไฟอะไร อ๋อ มันมีให้พ่วงได้ด้วยนะคะ หุยเจ๋งอะ ทุกคนเราเอาไปพ่วงด้วยดีไหม จะได้แบบไปพร้อมกันทีเดียวนะคะ ขนของได้เยอะๆ เก็บทุกอย่างที่เราเจอนะคะ <laughs> เผื่อได้ใช้ เอ๊ะ อันนี้มันอะไรกันเนี่ย อ๋อ อันนี้คือ ประตูหลังถูกแล้ว เอาล่ะ เรียบร้อย อันนี้คืออะไรกระโปรงหน้ารถ โอเค โอเค ดีค่ะทุกคน โอ้โห หรูหรามากไม่เหมาะกับทะเลทรายแห่งนี้เลย ได้มาเป็นรถแบบสวยงามอลังการนะคะทุกคน แต่ดูเหมือนมันจะคันใหญ่กว่าเรามากเลยนะ อ่ะ ดูสิ น้ำมันนะคะใช้ทั้งหมด 60 ลิตรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอารถพ่วงไปด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางของเรามากเกินไปหรือเปล่าอ่ะทุกคน ก่อนที่เราจะขนของเราต้องเอารถพ่วงไปด้วยก่อน นี่คือรถพ่วงนะทุกคน มันต้องติดล้อก่อนเหรอถึงจะวิ่งได้ อ่ะลองดูก่อนนะคะ ฮึบ ได้1ล้อแล้ว มันจะยากกว่าเดิมไหมเนี่ย นี่นะคะ เป็นรถพ่วงที่สามารถที่จะเอาไปด้วยได้ทุกคน มันต้องถอดสลักก่อนปะ อุ้ยจริงด้วยค่ะ แล้วก็เอาไปได้ โอ้นี่ไง โอ้สุดยอด ไปเลยไปเลยอ่ะอยู่ไหนล่ะ ด้านหลังตรงนู้นตรงนู้นพี่ ว้าวเรามีรถพ่วงติดกับ Exotica ด้วยค่ะ <laughs> ชอบอ่ะ อัปเดตนี้สุดยอด เอาล่ะ แบบนี้เราก็จะมีที่วางของเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ น่าจะมีผลตอนข้ามสะพานอยู่นะคะทุกคน <laughs> โอ้ มันสวยอ่ะ มันเป็นรถที่แบบสวยมาก โอเค เดี๋ยวเติมแก๊สก่อนนะคะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนซิว่า หม้อน้ำอะไรเพียบพร้อมหรือเปล่านะ โอเค น้ำเต็มอยู่นะคะ แล้วก็เข้าไปดูใกล้ๆสิ โอเค อันนี้น้ำเต็มนะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็เต็มอยู่นะ แต่ว่าบรรจุได้น้อยมากเลยค่ะ อาจจะต้องหาเติมที่ปั๊มเรื่อยๆอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปหยิบ AK นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปกันเลย โอเค โอ้ที่วางของดีแฮะ เคขับรถตรงไหน ทำไมทุกอย่างมันดูสูงไปหมดเลยอะโอเค พร้อมมาก พร้อมมาก ปิดประตู โอ้มี iPad ด้วยนะคะ เอาล่ะ เริ่มแล้ว ไปกันเลยค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ตื่นเต้นมาก ขับรถคันใหม่ใช้ไล่กว่า ไฮโซมากทุกคน แต่ดูจะขับยากหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> เอาล่ะ คันใหญ่มากนะ โอเคทุกคน พร้อมมาก ตอนนี้รถพ่วงก็ยังอยู่ด้านหลังเราอยู่นะ เราล็อกไว้แล้ว โอ้ ขับเร็วจังเลยอะ่ะ มันเร็วมากเลยนะทุกคน โห งั้นแป๊บเดียวก็น่าจะถึงสะพานแล้วสิ โอ้โห สภาพอากาศย่ำแย่มาแล้วเนี่ย ทำไมมันมารวดเร็วขนาดนี้ อ้าวชน เฮ้ย นี่ยังออกมาไม่ถึงกิโลเลย สภาพอากาศย่ำแย่มาก แต่ว่าสภาพอากาศเป็นแบบนี้เราก็ยังไปได้นะทุกคน ถ้าเป็นคันอื่นนี่คือปลิวไปแล้วอ่ะ สุดยอดมากๆเลยนะ ค่อยๆขับไปก่อนนะคะ โอ้ทุกคนดูสิคะ พายุทรายค่ะ น่ากลัวมาก มองทางข้างหน้าไม่เห็นอะไรเลยนะ ลงไปข้างล่างก็ไม่ได้เลยนะคะอ๋อผ่านไปได้ค่ะทุกคน ดูซิว่ามีอะไรเสียหายไหม รอดมาได้ เอาล่ะ เอาล่ะ เดินทางกันต่อเลยนะคะ ขับได้เร็วมาก ไม่รู้ว่ามันจะซดน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย โอ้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 ทำไมมันลื่นน่ะ มันแรงมากนะทุกคน รถคันนี้แรงมากๆ ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้เลยนะ ประคองไปก่อนนะคะ เนี่ยก้อนหินมันก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยแหละ ขับรถเร็วเกินไปไม่ได้นะคะทุกคน จะต้องแบบค่อยๆขับนิดนึง รถคันนี้แบบบังคับค่อนข้างยากค่ะ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วค่ะ โอ้โห โอ้ เสาไฟฟ้า <laughs> เอ้ย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเพราะรถพ่วงที่เราพ่วงมา มันก็เลยทำให้เราสายไปค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่แน่เหมือนกันนะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราวิ่งไปเกือบ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อันตรายอยู่นะทุกคน ห้ามขับรถเร็วขนาดนี้นะคะ โอ้ ทุกคน อันนี้เราเร่งไปที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะคะ ว้าว ว้าว ไปได้เร็วมากทุกคน มันสุดยอด เฮ้ย นี่มันเกมแบบรถแข่งปะเนี่ย อุ้ยทุกคน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ เอ้ย เสาไฟฟ้า <laughs> ว้าย <laughs> 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ควร ไม่ควร อันตรายสุด อาจจะลองผ่านสะพานดูก่อนแล้วกันเนาะ อู้ เจอสะพานแล้ว โอเค โอเค อู้ เหมือนจะมีถังน้ำมันนะ 2 ถัง อยู่ที่ตรงรถตรงนั้นนะคะ ทุกคนมันจะเป็นอะไรที่ยากมากนะ อ๋อ มันขึ้นยาก อุ้ยทุกคน มีน้องคนหนึ่งนะคะ ในคอมเมนต์เขาบอกว่าที่มันมืดๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นกลางคืนอย่างที่เราเข้าใจนะคะ แต่ว่ามันคือสุริยุปราคาค่ะ ต้องขอบคุณน้องคนที่คอมเมนต์มากเลยนะคะ ทำให้เราได้หันมาดูดวงจันทร์ค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะปีนขึ้น ความหิวเราว่าน่าจะทนได้อยู่นะ ถ้าได้ผ่านสะพานนะคะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะผ่านได้ไหมอะนะ ก็เลยยังไม่ได้กินอะไรนะ มันผ่านตรงนี้ได้ใช่ไหม มั่นใจใช่ป่ะว่าผ่านได้อะ โอ้ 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 เฮ้ย ติดหนักเลยทุกคน ไม่น่าไปได้นะ สงสัยต้องออกไปดูหน่อยแล้ว โอเค ทุกคนเราออกมาดูนะคะ โอ้ล้อรถของเราติดอยู่ตรงนี้นะ โอเค ทุกคน เหมือนกับว่ารถของเรามันติดหล่มนะ อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปขับลองดูนะคะ แล้วก็แบบอาจจะเร่งเครื่องนิดนึงอะเนาะ ลองดูนะคะ อาจจะจบแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องลองดูอีกที ล้อมันขยับได้อยู่นะคะ มันก็น่าจะกำลังขยับได้ แต่ว่าต้องมีอะไรที่เหยียบแล้วก็ไปต่อได้นะคะ พวกไม้กระดานพวกเนี้ย เฮ้ย อุ้ย ทุกคน ไฟไหม้ เฮ้ย เราว่าล้อรถมันติดจนแบบไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ เฮ้ย สงสัยต้องทิ้งเขาไว้แบบนี้แล้วสิคะ ฮ่า น่าเสียดายสุดๆ <laughs> เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลองใหม่แล้วกันนะคะ วันนี้น่าจะมาได้แค่นี้ เสียดายสุดๆไปเลย เอาล่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ